Вся жизнь тусовка.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการทำขอบข้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้มีการแกะลาย เสร็จนะครับ ตัวนี้เราใช้ลักษณะการขัดลายนะครับพ่นสีเสร็จแล้วก็ขัดลาย ลายจะคมชัดครับค่อนข้างคมชัด นี่เราใส่ลายลายเสร็จแล้วต้องไปใส่เรซินให้เรียบร้อยนะครับ เฉพาะคู่นี้ ครับ ตัวนี้เราก็ลักษณะกัด ตัวหูไว้ก่อนนะลายที่หูเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่เรซินทีหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่ขอบข้างก่อนนะครับ นี่วิธีการใส่ขอบข้างเนี่ยตัวนี้เราจะเริ่มขึ้นจากกึ่งกลางนะครับ ก็ ค่อยมาพับข้าง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกันเลย ตอนนี้เราจะใช้กาวร้อนนะครับกาวร้อนเป็นตัวติดตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้กาวร้อนไปก่อน แล้วเราจะใช้เตาไฟฟ้านะครับเป็นตัว ที่จะทำลนให้อ่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใช้ตัว ไฟลนนะครับจะทำให้สีมันหมดแล้วก็ไหม้ ตรงนี้เราต้องแกะกระดาษทิ้งหมดนะครับ ก็จะใช้กาวร้อนนะครับ ทาในตำแหน่ง ตรงกลาง เราจะทำการติดก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดแล้วนะครับในลักษณะนี้ตอนนี้เราก็สามารถนำไป ลนไฟได้นะครับ นะฮะตอนนี้มันก็เริ่มอ่อนตัวแล้ว ถ้าเราเป็นใช้ไฟฟู่เนี่ยมันจะค่อนข้างจะ กลางได้แล้วนะครับเราจะทำการลนไฟเพื่อเพื่อจะดัดนะครับแล้วก็เราก็จะใช้กาวร้อนนะครับเป็นตัวเชื่อม เราก็ดัดนะครับ แต่ถ้าเราดัดในลักษณะนี้เนี่ยสีมันจะไม่ค่อยหมุนนะฮะ ค่อนข้างจะออกมาสวย ครับดันดันให้เรียบกับพื้นเลยนะครับ อันนี้พอเราดันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะครับก็ดูให้ดันเข้าเข้าเข้าล่างรูปล่างก่อนนะครับ อ่ะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นลายขอบประมาณนี้นะครับ ก็ทำการติด นะครับ ก็จะนำงานเนี้ยไป ตัดก่อนแกะสลักแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ค่อยมาสวมหูธนูนี่ลงไปนะครับ ก็ให้ลนให้มันอ่อนแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่พวกตัวน้ำยาข้างอีกทีนึง ตอนนี้นะครับเราได้ทำการใส่หมวกนะครับ โดยการไปลนแล้วก็นำมาใส่ณจุดตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ หย่อนเรซินนะครับ ตรงด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาติดที่ก้นมันทีหนึ่งครับ ติดได้เลยอ่ะแล้วเราก็ลนแล้วก็ใช้กาวร้อนเหมือนเดิมนะครับนี่กาวร้อน ก่อน ทีนี้สีมันจะเปลี่ยนแต่ว่าเดี๋ยวมันเย็นแล้วจะคืนตัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ละที่ตูดที่หัวอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปใส่งานสีอีกทีหนึ่ง
Вся жизнь тусовка.